สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Metawee Mahateerakul เป็นตัวแทนของกลุ่ม 15 ค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่อง Keeling curve ค่ะ ก็คือเป็นกราฟที่บันทึกค่าระดับความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะ โดยครั้งแรกจะวัดที่หอสังเกตการณ์บนเกาะฮาวายค่ะ ในปีคริสตศักราช 1958 นะคะ แล้วก็วัดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนการหาระดับค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ย้อนหลัง ที่สะสมในชั้นบรรยากาศนะคะ ก็คือศึกษาจากแกนของน้ำแข็งค่ะ ต่อมานะคะในปี 1992 ประชาคมโลก เริ่มกันเห็นการแก้ไขปัญหาโดยการให้สัตยาบัน ภายใต้กรอบอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาตินะคะ ก็คือ UNFCCC โดยการมุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ แล้วก็เจรจาข้อตกลงกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน จนกระทั่งพิธีสารเกียวโตค่ะ มีผลบังคับใช้ในปี 2005 แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นปีที่เกิดประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือปี 2013 ก็คือค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มันแตะที่ระดับ 400 ส่วนในล้านส่วน ก็จะเป็นค่าความเข้มข้นที่สูงที่สุดในช่วงเวลา 4.5 ปี ขออภัยค่ะ 4.5 ล้านปีที่ผ่านมาของโลก ก็ถ้าเราพิจารณากราฟของ Keeling นะคะ ก็จะเห็นว่าลักษณะของกราฟจะมีการขึ้นลงเป็นรูปคล้ายๆฟันเลื่อย จะสะท้อนให้ถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะ ถ้ามองดูว่าภาพรวมจะเห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีการสะสมเพิ่มขึ้น ในชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็ว จะเริ่มตั้งแต่การมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็ระดับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการลดการปล่อยก๊าซที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ